พอ เปิดเบาะเอา
แก้วออกมาเต็มเลย
เปิดเบาะเร็ว
แต่แก้วออกมาเต็มเลย
เปิดเบาะ
คัน
ตาลเอาไอ้นั่นมา
ลมดูไม่คัน
หล่นมันเลย
ตาลเอาไอ้นั่นมา กล่องถอดกล่องมา
เจาะยูบอกออกมาเลย
ถอดกล่องนี้มาเดี๋ยวเอาให้ถอดกล่องนี้มา
เจาะยูบอกมันร่วมซิ่งเจาะเอากล่องออกมาข้างนอก
นี่กล่องมันอยู่นี่ด้วย
เอาชิบหายแล้ว
กล่องนี่
อยู่ข้าง กูบอกแล้วมันอยู่ข้างเปิดเบาะทำไม เปิดเบาะทำไม
เอ้า
ไหนอยู่ไหน
ไม่ใครเปิดเบาะเนี่ย
กูเปิด
อ่ะ
อ๋อ
ดึงมา
เจ้าของออกมาเลยนะ
เจ้าของเซียนแล้ว
เจ้าของก็ยังเปิดไม่ได้เลย
ดึงอ่ะให้ตาลดึงตาลมือแน่นกว่า
เดี๋ยว มันเป็นล็อกมันเป็นล็อก
มันเป็นล็อกแยกมัน
นี่ตาลมันถนัด ดึงนั่นแหละ
ดึงเลย
ดึงเลยปึ๊ด ครีมนิดหน่อย
นี่มันต้องออกอีก
อ่ะ
เดี๋ยวเราดูมันต้องออกอีก
ถือไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เป็นไรหรอ
อ่ะ มาแกะมา
แต่จะให้โดนตัวไหนกันนั่นจะคัด นี่มันแสงสว่างขึ้น
พี่ตาล รับรอง
ดูตัวเสียด้วย
ทีเด็ด ทีเด็ดบ้านโคก
เย้โยนนี่
ที่เด็กบ้านสายแปด
คุยเลย
อ่ะตัดดูสิ
เออนี่อยู่บ้านแซ่บแกกับหัวหน้าพอดีเลยกัน
มาเรา
เฮ้
คัน
บ้านสายแปด
คนละที่
ออกก่อน
อ๋อคนละที่กันทั้งคู่ไง
ไม่ไอ้แก้ว
เฮ้ยระวังไอ้แก้วกัน
ออก
อย่าแช่นาน
ก็เรื่องของ
ไหนดิไหนดิ เป็นยังไงมั่ง ไม่มีตัดเลยเนาะ อ่ะโอเค ใส่ให้น้องเข้าไป กล่องปลดรอบนะครับเวฟ 110 i ปี 2019 นะครับตัวนี้ตัดรอบที่ 13,000 รอบ 13,000 รอบนะครับลืมไปนะฮะ ถูกต้องแล้วนะฮะ 13,000 รอบ
ไปได้
เดี๋ยวผมให้พี่ปอนเป็นคนลอง
มือ
พี่ปอนเป็นมือเทสหรือพี่ทีน
พี่ทีนค่ะ
พี่เดินมาก่อนพี่เดินมาก่อนแล้วเช็คสภาพก่อนจ่ายค่าของ
เดี๋ยวค่อยคิดกันแป๊บหนึ่ง เห็นไหม
ยังขายไอ้นี่ไปทางไหน
มือกล้องกับเจ้าของรถคันเลยวะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างหลังสองคนไง ยืนด้วยกันสองคนข้างหลัง
เช็คเบรกหน้าหลังมันเรียบร้อยไหม
เบรกหน้าใส่แล้วพี่ตาลลองเลย หรือพี่ทีน
เราลงให้ครับ ผู้ลงสนามนายธนกิจเทียมศักดิ์
เสียงอะไรแก๊ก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 
อะไรเกิดมาพี ไปนี่ มาออกเพลง
ออกตัวด้วยนะพี่ทีน
กล่องปลดรอบใหม่นะครับ ตัดรอบอยู่ที่ 13,000 รอบนะครับของเวฟ 110 i ปี 2019 นะฮะแล้วก็ท่อ VCT นะครับ เดี๋ยวนะเก็บนี้ไว้ให้ใส่ไปเลยลูก เดี๋ยวเขาเก็บล้อให้เด้อไปโชคดีพรุ่งนี้ถ้า วันนี้มาเอาตอนช่วงเย็นๆสัก6 โมงเด้อ ไป thank you ขี่รถดีๆ มีหมวกและพร้อม 1,550 บาท โทเนี่ยทาลิเจียแต่ ไปแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเวฟ 110i ปี 2019 จัดสภาพใหม่นะฮะก็เรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นคิวคันนี้นะครับของ เจ้าพัดนี่ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้องนั้นก็ไปสาย8แล้วนะฮะบ้านนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ปอนเก็บของให้ด้วยเร็ว เร็ว ช่วยเก็บของช่วยอะไรพี่ทีน ตานเร็วเคลียร์ก่อนเร็ว ตูมลองเช็คดูสิไฟคอย